สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นๆนะครับ เป็นคลิปแนะนำการสร้างห้องประชุมของ Zoom ที่เหล่าบรรดา host เอาไปปรับแต่งใช้งาน การเริ่มต้นการสร้างห้องแบบทั่วๆไปทุกคนคงเป็นอยู่แล้ว ผมจะนำเสนอตัวเลือกกับ trick เล็กๆที่ผมใช้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปเลือกหัวข้อ Meeting เอ่อจะเริ่มต้นประชุมเลย หรือจะเป็นการตั้งค่าการประชุมล่วงหน้าตามนี้ก็ได้ ผมขออนุญาตตั้งค่าการประชุมล่วงหน้าตัวนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับ สมมติว่าผมตั้งค่าการประชุมเป็นวันเป็นวันอาทิตย์ที่เป็นวันเสาร์อ่าวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่า Account ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Account Zoom ฟรีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมตั้งเวลาเกิน สี่สิบ นาทีเนี่ยเขาจะขึ้นข้อความเตือนนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น Account Zoom ที่เสียเงินมันก็ไม่เตือน ผมกดไปเลยหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ถึงเวลาจริงๆ สี่สิบ นาทีก็ตัดนะฮะ ตัวเลือกอื่นๆไม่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 พูดถึง มาพูดถึงตัวเลือกนี้ครับ waiting room waiting room อันนี้เป็นประโยชน์ตามการใช้งานที่ตัดสินใจเอานะครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่นเเราต้องการคัดกรองผู้เข้ามาร่วมงานสัมมนาของเราเป็นเฉพาะกลุ่มครับ ในการติ๊กตัวเลือก waiting room นี้นะครับ ก็จะทำให้เมื่อมีผู้เข้ามาร่วมการประชุมของเรา จะมีข้อความเด้งไปหา co-host กับ host นะฮะที่จะตัดสินใจอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้เข้าห้องนะครับ หรืออีกมุกหนึ่งก็อาจจะใช้อย่างนี้ได้ครับ เช่น เรานัดผู้ร่วมสัมมนาประมาณหกโมงเย็น แต่เราอยากให้ทีม staff เข้าไปเตรียมตัวกันตั้งแต่ห้าโมงเย็น เราก็ใช้ waiting room เนี่ยเป็นตัวบล็อกไม่ให้คนที่ยังไม่พร้อมจะให้เขาเข้าร่วมประชุมเนี่ยเข้ามาก่อนเวลานะก็คลิกตัวเลือก waiting room ตัวนี้ก็เป็นการตัดสินใจแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ถ้าเป็นคนกันเองคุ้นเคยแล้วก็ส่งลิงก์ให้เฉพาะกลุ่มย่อยๆ ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ตัวเลือกนี้ก็อาจจะไม่ไม่จำเป็น ตัวเลือกอื่นก็พิจารณาเอาคงเข้าใจไม่ยากนะครับ มาที่ advanced option นะครับจะมี สอง ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกแรกนี่คือ allow participant to join anytime ตัวเลือกนี้เป็นการอนุญาตนะครับให้ผู้ร่วมสัมมนานั้นเข้ามาในห้องสัมมนาหรือห้องประชุมเนี่ยได้ก่อน host ถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันเสียเงินเนี่ยมันจะมีตัวเลือกด้านหลัง ให้เราเลือกให้ host ให้คนที่เป็นคนสร้างห้องประชุมครับ เลือกว่าจะให้เข้ามาก่อนได้กี่นาทีนะครับ ตรงสำหรับเวอร์ชันเสียตังค์ถ้าเวอร์ชันฟรีมันจะไม่มีตัวเลือกตัวนี้ ส่วนตัวเลือกนี้นะครับ จริงๆก็อยากจะแนะนำไว้เลยครับ ก็คือ mute participant upon entry ก็จะเป็นในส่วนของการป้องกันไม่ให้ผู้ร่วมประชุมเข้ามาแล้วเปิดไมค์ทันที เพราะว่ามันอาจจะเป็นการแทรกเสียงของผู้ที่พูดอยู่ในขณะนั้น ซึ่งอาจจะเป็นผู้พูดที่มีความสำคัญครับ เช่น เอ็ม ซี เช่นประธานอะไรต่างๆ ตรงจุดนี้ก็แนะนำว่าปิดเสียงเขาไว้ก่อน แล้วก็เมื่อเขาอยากจะพูดหรือได้รับโอกาสพูด ก็ให้เขาค่อยเปิดไมค์ที่หลัง เมื่อเลือกตัวเลือกเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Save ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Save ตรงนี้ เบื้องต้นเมื่อกดปุ่ม Save เนี่ยทาง Zoom ก็จะให้เราเห็นข้อความเชิญแขกนะครับ ก็จะมีลิงก์มีอะไรต่างๆที่เรากำหนดไว้ ตรงนี้เลือก Copy ได้เลยนะครับ แต่เบื้องต้นผมยังไม่ Copy ครับ ก็จะปรากฏการนัดหมายด้านด้านซ้ายมือ วางที่ตรงนี้เวลาตามนี้นะครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขก็ไปเลือก Edit นะครับ ในกรณีนี้ผมผมจะบอกทริคนิดนึงที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือข้อความเหล่านี้มันเป็นข้อความภาษาอังกฤษ บางครั้งแขกหรือกลุ่มที่เราจะไปเชิญเนี่ยเขาไม่ถนัดที่จะอ่านภาษาอังกฤษครับ เราก็ทำการ Copy ข้อความสำคัญนะครับ ก็คืออย่างเช่นตัวลิงก์กับ Password ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Control ค้าง C นะครับ Control ค้าง C นะครับ ค้างไว้ผมได้เตรียมข้อความของผมไว้นะครับ ดังนี้ตามนี้นะฮะอย่างที่เห็นแล้วผมก็มาเพจลงไปนะครับ แล้วก็สามารถจะนำข้อความนี้ไปแชร์ต่อได้เลยนะครับ ไปแชร์ต่อส่งไปในกลุ่มเป้าหมายของแขกที่ที่เราส่งได้เลย ข้อความมันก็จะสั้นกระชับครับ ไม่เยินเยอะแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นผม Copy แล้วก็ผมก็ไปลองส่งใน ไลน์ ครับก็ข้อความที่ส่งออกไปก็จะเป็นดังที่เห็นบนหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็เป็นข้อความภาษาไทยตามที่เราต้องการนะครับ วันที่วันเวลาตรงนี้เนี่ยเราก็ระบุไปเองตามต้องการได้ครับนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือว่าทีมสตาฟอาจจะเข้ามาก่อน แล้วก็แขกเข้ามาตามเวลาที่เราระบุไว้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นทริคทริคสั้นๆนะครับ ที่นำมาเสนอแนะนำกันในวันนี้นะครับสำหรับการเปิดห้องประชุมสัมมนา Zoom ถ้าต้องการลบการประชุมนี้ไว้ออกออกไปนะครับ ก็กดปุ่ม delete ได้เลยนะครับ กด delete ก็จะพบว่าตารางนัดหมายการประชุมด้านซ้ายในมือนี้ก็จะหายไป ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมคลิปสั้นๆนี้ ถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปหรือว่า หลังจากนี้คงจะตั้งใจทำคลิปที่ลงไปในรายละเอียดที่ Advanced มากกว่านี้ ขอบคุณมากครับ